อยากดูวิวรถ ไม่เคยเห็นเนาะเชียงใหม่เนาะ
ไม่เคยมาไกลถึงเชียงใหม่ฮะ
อืม แต่หนูมาจากจีนนะลูก <laughs> ดูบารอนเขาหลุดออกมา หลุดออกมาจากตะกร้านะคะ แล้วก็เดินวนเดินวน บารอน แป๊บเดียวลูก เห็นไหมน้องยังนั่งคาซีนิ่งๆเลย ทำไมหนูวุ่นวายจังเลยอะลูก นางพยายามหาทางกระโดดมาหาแม่นะคะ แต่แม่เอาหมอนมากั้นไว้ กลับเข้าไปในตะกร้าลูก แป๊บเดียวเดี๋ยวจะถึงแล้ว เออ แคทเธอรีนบอกพี่บารอนสิคะให้ลงไป ลงไปนั่งดีๆ ดื้อเลยฮะ ไม่ใช่จุดหมายของเรานะคะ เป็นจุดพักรถเราแวะมากินข้าวกัน กินข้าวเช้ากันที่จังหวัดตากนะคะ มีแมวมาสองตัว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เชียงใหม่กันใช่ไหมคะบารอน ผมได้ออกอีกแล้ว พอทริปที่มาเลี้ยงน้องนี่บารอนได้ออกตลอดเลย <laughs> ทริปนี้แม่แมวลองใช้กล้องใหม่ดูนะคะ ใช้ GoPro ถ่ายดูทั้งทริปเลย ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเพิ่งเคยลองใช้ GoPro เหมือนกัน ยังไงก็ติชมได้นะคะ โอ้ น้องอยากเล่นด้วย ให้พี่บารอนแวะ กินน้ำ กินข้าวหน่อย เออ พี่บารอนกินน้ำหน่อยค่ะ ไม่ใช่เราจะแย่งกินเองนะแคทเธอรีน <laughs> อ้ำ ทุกคนผิดคาดมาก ร้านที่เราแวะข้างทางระหว่างระหว่างจะไปเชียงใหม่ร้านชิดชน อร่อยมาก คนใครผ่านมานี่แบบลองลองมาชิมดูนะคะร้านนี้ เดี๋ยวขึ้นรถไปก็นอนต่อแล้วลูก อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่โรงแรม โฟร์โอคล็อก นะคะ จริงๆก็พักยาวเลย มาทำงานด้วย แล้วก็มาหลายวันด้วย โรงแรมที่นี่เขาเป็น Pet Friendly นะคะ Pet Friendly ทุกห้องเลย มีสระว่ายน้ำด้วย แต่ว่าสระว่ายน้ำอันนี้สัตว์เลี้ยงลงไม่ได้นะคะ ที่นี่เขาแบบว่า Pet Friendly สุดๆทุกคน เดินผ่านแต่ละห้องไม่ได้ยินเสียงน้องหมาก็เสียงน้องแมวดังออกมา น้องคะ น้องคะ น้องยังเล่นน้ำไม่ได้นะคะ น้องต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนนะคะ วันนี้เราพาทั้งหมูทั้งแมวมาเลยนะคะ วันนี้ได้ห้องนี้นะคะ จริงๆตอนแรกอยากได้ห้องใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามาเป็นทริปกระทันหันเกินไป ก็เลยได้เป็นห้องนี้แทน โอเคเลย น่าจะพักกันประมาณสามคืนอยู่ชั้นสอง ตกคืนละแปดร้อยกว่าบาทเองทุกคนถูกมาก แล้วน้องแมวก็เข้าได้ด้วย พี่บารอน พี่บารอนมาแล้วเหรอคะ เป็นไงบ้างคะ นั่งรถมาเก้าชั่วโมง หลับอย่างเดียวเลย มีตื่นมาบ้างตอนน้องโวยวายใช่ไหมลูก มาออกมาสำรวจห้องมา นี่มีหน้าต่างให้บารอนชมวิวด้วย ถึงวิวจะเป็นห้องตรงข้ามก็ตาม ไม่แน่นะ อาจจะมีสาวแล็กดอร์ แต่บารอนก็ไม่สนใจหรอกเนาะ <laughs> เฮ้ แล้วแมวตัวนี้ล่ะคะ หมูสิ หมูตัวนี้ล่ะคะ
เบา
เบาๆอะไรคะ บอกพี่บอลลอนให้เบาๆ ตัวเองแหละเบาๆ เดี๋ยวเขาไปสู้รบกับแมวตัวใหญ่ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเขาปิดแอร์นะคะ เขาไม่ยอมเปิดแอร์นะคะ พี่บอลลอนรอแล้วลูก ห้องน้ำ ว้าว ห้องน้ำใหญ่อยู่นะทุกคน ตอนนี้บารอนทำการสำรวจห้องอยู่นะคะ ที่นี่ถ้าเกิดว่าใครจะพาน้องหมาน้องแมวมาต้องเตรียมอุปกรณ์มาเองนะคะ เขาไม่ได้มีให้นะคะ บารอน ลงมาเลย ดู ระหว่างแมวกับลูก ลูกคนนี้อันไหนพูดไม่รู้เรื่องกว่ากันเนี่ยพ่อ ลูกบอกว่าพ่อพูดไม่รู้เรื่องมากกว่า ใช่ไหมคะแคทเธอรีน แคทเธอรีนไปบอกพี่บารอนให้ลงมาสิคะ เออ ลงมา พี่บารอนลงมา น้องแคทบอกให้ลงมาแล้วนะคะ บารอน บารอนออกมา ไปเดินเล่นกัน ไปเลย เอางงงง แม่เอามาปล่อยปะเนี่ย ไปเดินเล่นไหมคะบารอน หนูโดดตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ หนูต้องเดินลงบันไดนะคะ ไม่มีความกลัวเลย ตาโตไหมคะวันนี้ จะไปไหน จะกลับขึ้นห้องเหรอ เฮ้ย ไปกินข้าวกันไปลูกไป เดินขึ้นบันไดเฉยเลยนะคะ ไปเร็ว เอ้า ปล่อยอย่างนั้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่บารอนหนีนะคะ
ไปลูกพี่บอลลอนไป
ไป
เดิน พี่บอลลอนตื่น
พอน้องจูงแล้วทำไมหนูนอนนิ่งอย่างนั้นนะลูก บารอนไปเร็ว ไปเร็วนะ ไปเลยไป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  พามานั่งกินข้าวเย็นด้วยนะคะ แต่ต้องอยู่ในตะกร้านะคะลูก ตอนนี้อยู่ร้านข้าวซอยนิมมานนะคะ เนี่ยทุกคนตอนเราท้องยายแคทเธอรีนอะ เราแบบว่าอยากกินข้าวซอย ข้าวซอยร้านนี้มากเลย แต่อยู่เชียงใหม่ พ่อแมวบอกว่า เกินไปไหมกินที่กรุงเทพก็ได้ เป็นไงบ้างคะบารอน วันแรกเหนื่อยหน่อยนะ แต่หนูเก่งมากเลยลูก หนูหลับมาตลอดทางเลยมีแค่ตอนน้องโวยวายหนูถึงตื่น พรุ่งนี้แม่พาไปเที่ยวนะคะ พาไปเดินตลาดดีไหมคะ หาว ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาด ฉำชาฉำชา ฉำอะไรวะ ฉำฉา ที่เชียงใหม่นะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีถึงแค่บ่ายสองโมง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพวกงาน handmade งาน craft อะไรอย่างเงี้ย งานฝีมืองานครีเอทีฟเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้เหมือนใบเล่อยู่ไหม อันนี้บาเคบาเค นี่บาลอน เอาสามอันนี้ค่ะหนึ่งสองสาม ไหนเจ้าของหน้า ให้พี่บารอนอันไหนดีคะ บารอนหนูเอาอันไหนดีมาเดี๋ยวหนูต้องใส่หน่อยนะบารอนบอกว่าไม่ได้จอยด้วยเลย เฮ้ยอันนี้ดีไหมคะบารอน เฮ้ยร้านน้ำหอมอันนี้เหมือนที่เกาหลีเลยอะ เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้จริง วันนี้เรามาวันอาทิตย์นะคะ คนก็เลยเยอะนิดหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะ ตะกร้าอันนี้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยใหญ่พอที่จะใส่แมวสองตัวเข้าไปได้ ดูบาลอนหลบแล้ว บ้านข้างวัดนะคะ เป็นตลาดเล็กๆ น่าจะคล้ายๆกับตลาดเมื่อเช้าที่เราไป พี่น้องสองคนนี้เขาก็นั่งด้วยกันมาตลอดทั้งทางเลยนะคะ เขาก็รักกันมาก อ๋อ มันเป็นการเขียนอย่างนี้นี่เองไปเลย
เดี๋ยวตกนะ
ขี้เกียจเดิน
เข้าไปนั่งข้างในพี่บอลไหม
ขี้เกียจเดินแล้วใช่ไหมลูก บารอนนี่เป็นพี่ชายที่เสียสละมากเลยเนี่ย แคทเธอรีนลูกอย่าเบียดพี่บารอนสิคะ เออ หนูก็นั่งโซนของหนู เออ พี่บารอนโผล่หัวออกมาแล้ว
อย่าโดดนะลูก
เห็นแล้วอดใจไม่ได้จริงๆค่ะต้มมัดทุกคนทีมไหนกันคะ ทีมใส่ถั่วหรือไม่ใส่คะ ส่วนเราต้องใส่เท่านั้น
Just right, right. I never knew you were.
ตอนนี้อยู่ที่โครงการลานดินนะคะ ใช่ไหมลานดิน อยู่แถวบ้านข้างวัดนะคะ คนดูแลบารอนมาแล้วนะคะ พี่บารอนอยู่ไหน พี่บารอนอยู่ไหนคะ ไหนพี่บารอน พี่บารอนอ่ะ
ลากตะกร้าไปถึงนู่น
พี่บารอนลากตะกร้าไปเองเหรอลูก เดี๋ยววันนี้แคทเธอรีนจะดูแลพี่บารอนนะคะ อุ้มพี่บารอนมาเร็ว อุ้มมาเลย โอ้อุ้มมาเลย อุ้ม ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ร้านเชนูนะคะ เป็นเบเกอรี่สไตล์ฝรั่งเศส อันนี้จะเป็น pet friendly นะคะ แต่ว่าเฉพาะที่สาขาสันกำแพงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราต้องนั่งที่ outdoor กันนะคะ ข้างนอกก็บรรยากาศดีอยู่นะ อากาศเย็นๆด้วย วันนี้ไม่ได้ร้อนมาก มาดูเมนูกันดีกว่า เขามีพวกอาหารด้วย ไม่ได้มีแค่เบเกอรี่นะคะ แต่วันนี้ตั้งใจมากินครัวซองของเขา มัทฉะ เราชอบมัทฉะมากทุกคน ใครมีร้านมัทฉะดังๆมาแนะนำเราได้นะ เป็นไงบ้างคะ ชอบไหมคะบรรยากาศร้าน น่ารักมากเลย วันนี้ลูกชายแม่พาไปทำงานมานะคะ ไปรีวิวคอนโดที่เชียงใหม่มา เขาจ้างเราแหละ โอ้ยทุกคนไม่ได้มีงานมาตั้งนาน <laughs> อ่า ถ้าลูกค้าท่านไหนผ่านมานะคะ จ้างได้นะคะ เชียงใหม่หรือว่าจะลงใต้บ้านนี้ไปได้หมดเลยนะคะ <laughs> แต่ทำไมต้องเป็นบารอนตลอดเลย ถึงแล้วสวนลุงพงนะคะ Uncle พง Mini Zoo พาน้องแมวมาได้ ใส่ตะกร้ามาได้นะคะ คลิปนี้เพราะมีแคทเธอรีนก็เลยไปสวนสัตว์บ่อยมาก ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ คนละร้อย อันนี้ก็คือสามารถแลกเป็นตะกร้าอาหารสัตว์ได้ เขาจะมีโชว์ให้ดู ได้อาหารมาแล้ว คูปองหนึ่งใบแลกอาหารได้หนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหรอก บอนฝากหน่อยนะลูก ไก่เต็มเลยโอ้ยเธอตัวใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ยทำไมทำไมใหญ่ที่ใส่อย่างนั้นบัวชมพูปะเนี่ย เธอชื่อบัวชมพูใช่ไหม ใช่แน่ๆเลย บารอน บารอนลุกขึ้นมาหน่อยสิลูกมาดูเลย มีทั้งน้องไก่ น้องแพะเต็มไปหมดเลยลูกบารอน บารอนบอกเอาผมมาทำไมครับ หมูที่บ้านก็มี <laughs> บารอนครับ บารอนลองลืมตาขึ้นมาสิลูกดูสิคะมีไก่เต็มไปหมดเลยบารอน บารอน บารอนลืมตาหน่อยสิ เออ มีมีมีซับจีนให้ด้วยนะ เราคุ้นเคยไม่ใช่เหรอ เราเราจำได้ไหมภาษาบ้านเกิดเราอะหลับเลยหลับเลย ขนาดไก่มาขันข้างๆ บารอนยังไม่สนใจเลยทุกคน
มอง
บารอนตื่นเต้นน่าดูเลยดูโอ้โหตาโตมองไก่เต็มไปหมดเลยบารอนเอ้ย
นอนมอง
แม่พามาเที่ยวอะลูกหนูรู้ตัวไหมว่าตอนนี้หนูอยู่เชียงใหม่อะคะมีแต่แมวคนนี้ที่ตื่นเต้นนะคะแล้วดูบารอน กลับบ้านไหมลูก เนาะกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวแม่พากลับห้องไปนอนเปิดแอร์เย็นๆนอนดีกว่าเนอะลูกเนาะ บารอนก็คือชมวิวทั้งวัน ทริปนี้เรามากันสี่วันใช่ไหมคะ บารอนนอนไปแล้วสามวัน ตื่นมาชมวิวประมาณหนึ่งวันถ้วนนะคะ ก็เป็นภาพหายากนิดนึง ใช่ไหมคะบารอน <laughs> นั่นหลับตาอยู่เหรอ ไงตัวแสบ วันนี้พร้อมยังคะ วันที่สามแล้วนะคะ เมื่อวานบารอนก็ผลิตมีมไป มีคนแซวว่าอากาศเชียงใหม่ทำให้แมวหน้าแก่ลงได้ด้วยเหรอ <laughs> มาวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะ ก็พาบารอนไปกินข้าวกัน ไปถ่ายรูปสวยๆนะลูกนะ อูกิ้งกิ้ง เดี๋ยวให้น้องแคทดูแลทั้งวันเลยนะคะวันนี้โอเคไหมคะ มาโผล่อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ มาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่อยู่ในจังหวัดลำพูนอยู่ที่ Mountain Tumble นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นวิวริมแม่น้ำอย่างนี้เลย ว้าว บารอน บารอนตื่นมาดูวิวด้วยเหรอคะ ตื่นมาดูวิวด้วย สุดยอดเลย เก่งจังเลยลูกชายแม่ ถ้าเป็นวัวชมพูมาจะเป็นยังไงเนี่ย
นู่น
กระโดดไปนู่นแล้ว
ไม่หรอกบัวอาจจะขี้กลัวก็ได้นะไม่กล้าออกมาใช่ไหม
เออ แต่ว่าบัวพอออกข้างนอกแล้วขี้กลัวนะ เป็นแมวที่เก่งแต่ในบ้านนะบัวชมพูอะ
กินกาแฟไปลูกจะได้หายง่วง
เอากาแฟไหมลูกกาแฟที่นี่อร่อยนะคะ อย่าคิดสั้นนะลูก เฮ้ย เขาลืมตาแล้วทุกคน อยู่ดีมาก นี่แบบว่าถ้ามาตอนเย็นหรือมาตอนเช้านะ น่าจะสวยมากเลยอากาศดีมากทุกคน พี่บาลันก็นั่งอยู่ แล้วหนูจะไปแย่งพี่บาลันเขานั่งทำไมอะลูก ฮะ หนูไปแย่งพี่บาลันเขานั่งทำไมคะ อ้าว กระโดดเข้าตะกร้าเฉยเลย ทำไมหนูไม่จอยกับสักที่ที่แม่พาไปเลยอะลูก ค่ะทริปนี้ก็จบประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นบารอน ตื่นเต้นกับบรรยากาศเชียงใหม่ที่แม่พามาเที่ยวนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากทริปหน้าไว้ด้วยนะทุกคน ช่วงนี้แม่แมวจะพยายามอัพ YouTube ให้บ่อยขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งโกรธกันนะที่หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนหรอก เพิ่งมีเวลาเอง บ๊ายบาย
โอ้ยมัน